Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันอังคารที่ 14 พฤษภาคม 2567 ครับ ขอส่งความรักความปรารถนาดีให้ผองเพื่อนผ่านทางคลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมีความสุข สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยปลอดภัยครับ หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับ ก็สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาบุญนะฮะสาธุบุญและรับพรพระกันนะครับ มาครับมาร่วมอนุโมทนาบุญกันครับ เชิญครับ
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขังพะลัง
และผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะสร้างความสุขสดชื่นนะครับ เป็นพลังบวกยามเช้าให้กับเพื่อนๆทุกๆคนได้นะครับ เป็นอย่างดีนะครับ สุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวเรานะครับ อย่าลืมออกกำลังกายกันบ้างนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเราไปปั่นทริปการกุศลนะครับ เปิ้ลนะฮะ ที่ ช่องเขา หอบนะครับ ก็วันนี้มีพระมา เดินบิณฑบาตหลายรูปเลยนะครับ ก็ขอส่งภาพความประทับใจไว้ให้เพื่อนๆไว้ในคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ และพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ สาธุครับ สาธุครับ